สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะจะมาพูดถึงพืชสมุนไพรที่มีชื่อว่าหม่าหวงนะคะ หรือ Ephedra sinica ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ความหมายของโรคหอบหืดกันก่อนนะคะ โรคหอบหืดหรือ แอสมา เป็นโรคที่มีการอักเสบเรื้อรังของเยื่อบุหลอดลม รวมกับภาวะผิดปกติของหลอดลมที่ไวต่อสิ่งกระตุ้นต่างๆมากกว่าปกติ เมื่อผู้ป่วยสัมผัสกับสิ่งกระตุ้น ไม่ว่าจะเป็นไรฝุ่น ควันบุหรี่ หรือมลพิษจากโรงงานอุตสาหกรรม เมื่อผู้ป่วยสัมผัสกับสิ่งกระตุ้นเหล่านี้ จะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณหลอดลม เกิดการหดเกร็ง ทำให้ผนังหลอดลมมีการหนาตัวขึ้น และมีการสร้างสารคัดหลั่งหรือเสมหะมากขึ้น จึงทำให้หลอดลมตีบแคบลงค่ะ เพราะสาเหตุดังกล่าวนี้จึงทำให้ผู้ป่วยมีอาการหายใจลำบาก มีอาการเหนื่อยหอบ สมรรถภาพการทำงานของปอดลดลงค่ะ อาการของโรคหอบหืดโดยทั่วไปจะมีอาการไอ มีเสมหะ แน่นหน้าอก หายใจไม่อิ่ม หายใจมีเสียงหวีด และมีอาการเหนื่อยหอบค่ะ ต่อไปนะคะจะมาทำความรู้จักกับพืชสมุนไพรหม่าหวงกันก่อนนะคะ พืชชนิดนี้มีชื่อทั่วไปคือหม่าหวงค่ะ มีชื่อพ้องได้แก่ มัวอึง Yellow Horse Ephedra และ Yellow Astringent ค่ะ มีชื่อพฤกษศาสตร์คือ Ephedra sinica มีชื่อวงศ์คือ Ephedraceae ค่ะ ส่วนที่ใช้นะคะจะเป็นส่วน aerial part หรือส่วนเหนือดินค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของพืชหม่าหวงนะคะ หม่าหวงมีลักษณะเป็นไม้พุ่ม สูง หนึ่งถึงสาม เมตร มีลำต้นตรง มีสีเขียว มีแผ่นหุ้มตามข้อ และเป็นพืชแยกเพศค่ะ ต้นเพศผู้นะคะจะมีอับละอองสีเหลือง ส่วนต้นเพศเมียจะมีโคนซึ่งมีเมล็ดข้างในค่ะ หม่าหวงนะคะจะพบได้ทั่วไปในประเทศจีน แถบเทือกเขาหิมาลัย ประเทศสหรัฐอเมริกาแถบตะวันตกเฉียงใต้ ประเทศออสเตรเลีย และทวีปยุโรปค่ะ
ส่วนในด้านทางเภสัชวิทยานะคะ ฤทธิ์ทางสมุนไพรของม้าฮ่วงเป็นผลมาจากของ L-ephedrine เป็นสารที่ออกฤทธิ์เป็น sympathomimetic amine มีกลไกการกระตุ้นโดยตรงในการจับนอร์อะดรีนาลีนที่เซลล์ประสาทของ presynaptic neuron ค่ะ ซึ่งไปลดการเก็บกลับของนอร์อะดรีนาลีนเข้าสู่เซลล์ประสาทและ postsynaptic neuron ทั้งแอลฟาและเบต้า ซึ่งมีฤทธิ์การขยายหลอดลม ช่วยรักษาหอบหืด มีฤทธิ์ทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น ใช้ในการรักษาผู้ป่วยที่มีความดันโลหิตต่ำ ทำให้น้ำหนักตัวลดลงเมื่อใช้ร่วมกับสมุนไพรที่ประกอบด้วยสารคาเฟอีนค่ะ การใช้รักษาโรคตามการแผนดั้งเดิมนะคะ โดยในประเทศจีนและประเทศทางตะวันออกกลางนะคะ จะมีการใช้ Ephedra sinensis และ Ephedra gerardiana นะคะ ที่เป็นชนิดที่มีอีฟิดรีนสูง เป็นยาแก้ไอ รักษาโรคหอบหืด แก้ท้องเสีย แก้ปวดศีรษะ มาลาเรีย และอาการปวดข้อกระดูกค่ะ โดยใช้ในรูปแบบยาตำรับ การใช้ในตำรับดังกล่าวนะคะ จะไม่ใช้ติดต่อกันเป็นเวลานาน และมีข้อห้ามใช้ในผู้ป่วยที่มีร่างกายอ่อนแอ หรือผู้ป่วยที่มีเลือดออกจากจมูกได้ง่ายค่ะ โดยตำรับที่ใช้ในการรักษานะคะ จะมีทั้งหมด สอง ตำรับคือ ตำรับยาหมาหวงทั่ง และตำรับเสี่ยวซิงหลงทั่ง โดยที่ตำรับยาหมาหวงทั่งนะคะ จะประกอบด้วยหมาหวง กิ่งอบเชยจีน ซิ่นเหลิน ชะเอมเทศผัดน้ำผึ้ง ส่วนตำรับเสี่ยวซินหลงทั่งนะคะ จะประกอบด้วยกิ่งอบเชยจีน ปั้นเซียน ขิงแห้ง ซี่ซิน ไปเสา อู่เว่ยจื่อ และชะเอมเทศผัดน้ำผึ้งค่ะ หมาฮ่วงชนิดอีฟีดาเนวาราซีนนะคะ เป็นชนิดที่ไม่มีอีฟีดรีน แต่จะมีสารซูโดอีฟีดรีนนะคะ จะใช้เป็นยาแก้ไอ กระตุ้นรักษาการปวดไตและแก้ไข้ค่ะ ใช้แทนใบชาและกาแฟค่ะ ขนาดหมาฮ่วงนะคะ ที่ใช้ในผู้ใหญ่ไม่มีกำหนดที่แน่นอน ถ้าใช้ในกรณีผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ไม่ควรใช้เกิน ยี่สิบสี่ มิลลิกรัมต่อวันค่ะ และใช้ไม่เกิน เจ็ด วัน และไม่แนะนำในการใช้ในเด็กค่ะ โดยที่หมาฮ่วงนะคะ ห้ามใช้ร่วมกับยาลดน้ำหนัก ยาที่มีผลต่อจิตประสาท ยาแก้หอบหืด ยารักษาโรคพาร์กินสัน ยาลดความดันโลหิต ยาขยายหลอดลม ยาขับปัสสาวะ ยากลุ่ม เมาส์อินฮิบิเตอร์ ยาเบาหวาน ยารักษาโรคไทรอยด์ และยาลดระดับไขมันค่ะ ข้อควรระวังในการใช้หมาห่วงนะคะ โดยห้ามใช้ในเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ห้ามใช้ในหญิงตั้งครรภ์หรือหญิงให้นมบุตร หลีกเลี่ยงการใช้ติดต่อเป็นเวลานาน ห้ามใช้ก่อนผ่าตัด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และระวังในผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจและหลอดเลือด ปัญหาทางจิตและประสาท เบาหวาน ต้อ ไต ไทรอยด์ และโรคกระเพาะอาหารค่ะ โดยอาการไม่พึงประสงค์ของหม่าหวงนะคะ จะส่งผลต่อจิตและประสาท มึนงง วิตกกังวล ประสาทหลอน ชัก อยากฆ่าตัวตาย มีผลต่อระบบต่อมไร้ท่อ ระดับน้ำตาลในเลือดสูง กล้ามเนื้อในหัวใจขาดเลือด หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ ปัสสาวะยาก เกิดนิ่วในไต คลื่นไส้ อาเจียน ปากแห้ง เบื่ออาหาร ท้องผูก ตับอักเสบ ความดันโลหิตสูง และกล้ามเนื้อสั่นและอ่อนแรงค่ะ พิสูจน์ความจริงจากหลักฐานเชิงประจักษ์ทางวิทยาศาสตร์ องค์ประกอบทางเคมีที่พบมากที่สุดในหม่าหวงคืออัลคาลอยด์ค่ะ ซึ่งเป็นส่วนที่ประกอบหลักนะคะในสมุนไพรของหม่าหวง ซึ่งมีเป็นคู่ที่พบมากที่สุดได้แก่คู่แรกค่ะจะเป็น L-ephedrine คู่กับ D-pseudoephedrine คู่ที่สองนะคะคือ L-norephedrine และ D-norpseudoephedrine ค่ะ คู่ที่สามค่ะจะเป็น L-methylephedrine คู่กับ D-methylpseudoephedrine ค่ะ และองค์ประกอบทางเคมีอื่นๆที่พบในหม่าหวงนะคะจะมีแทนนิน Organic Volatiles Essential Oil Organic Acids Polysaccharide Quinone Ester Lignan และเทอร์ปีนอยด์ค่ะ การศึกษาทางเภสัชวิทยา การศึกษาทางเภสัชวิทยาที่สำคัญของหม่าหวงของเรานะคะ คือ inhibiting asthma ค่ะ ซึ่งผลจากการต้านของโรคหอบหืดได้รับการประเมินด้วยแบบจำลองหนูที่เป็นโรคหอบหืดที่เกิดจากโอวัลบูมิน พบว่าอาการของโรคลดลงอย่างมีนัยสำคัญขึ้นกับขนาดยา และการเพิ่มขึ้นของ อีโอซิโนฟิลที่เกิดจากโอวัลบูมินก็ลดลงเช่นกันค่ะ ผลการวิจัยเหล่านี้นะคะชี้ให้เห็นว่าพืชหม่าหวงสามารถยับยั้งเซลล์ ที เอช สิบเจ็ด และยับยั้งการลุกลามของโรคหอบหืดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งบ่งชี้ว่าการต้มยาหม่าหวงนะคะสามารถใช้เป็นยารักษาโรคสำหรับผู้ป่วยโรคหอบหืดจากภูมิแพ้ได้ค่ะ และยังมีการศึกษาทางเภสัชวิทยาอื่นๆเกี่ยวกับหม่าหวง เช่น การลดไข้และ Diaphoretic Effect Anti-Cancer และบรรเทาอาการปวด Antiviral Effects Anti-Inflammatory Effects Antibacterial Effects Antifungal Effects และ Hepatoprotection Effect ค่ะ การศึกษาทางคลินิก การศึกษาทางคลินิกในหมาหวงนะคะ มีการศึกษาทางคลินิกของพืชหมาหวงที่ศึกษาเกี่ยวกับ body composition และ resting metabolic rate ในสตรีวัยก่อนหมดประจำเดือนในประเทศเกาหลี พบว่ากลุ่มที่ใช้พืชหมาหวงนะคะ มีดัชนีมวลกายหรือค่า บี เอ็ม ไอ ลดลงอย่างมีนัยสำคัญร่วมกับการควบคุมอาหารร่วมด้วย ส่วน resting metabolic rate นะคะ ไม่พบการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญในกลุ่มที่ได้รับพืชหมาหวง สรุปได้ว่าพืชหมาหวงนะคะ มีผลในการลดดัชนีมวลกายหรือค่า บี เอ็ม ไอ ร่วมกับการคุมอาหารร่วมด้วย แต่ไม่มีผลในการเพิ่ม resting metabolic rate ค่ะ การศึกษาความเป็นพิษ การศึกษาความเป็นพิษของหมาหวงนะคะ ในช่วงแรกๆ มีการนำผลิตภัณฑ์ที่ได้จากพืชหมาหวง หรือสารสกัดที่ได้จากพืชหมาหวง ไปใช้ในทางที่ผิดมากขึ้น นำไปสู่การเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดพิษจากพืชชนิดนี้มากมาย โดยในปี สองพันสี่ นะคะ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของสหรัฐอเมริกา ได้รับรายงานการเกิดพิษมากถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ราย และสั่งห้ามจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่มีอีฟีดาเป็นส่วนประกอบค่ะ โดยปฏิกิริยาที่เป็นพิษเมื่อมีการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีอีฟีดาได้แก่ มีเหงื่อออก ปัสสาวะลำบาก และความดันโลหิตเพิ่มสูงขึ้นค่ะ รวมถึงกรณีที่มีความรุนแรง อาจทำให้เกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะ ไตอักเสบ นิ่วที่ถุงน้ำดี และเสียชีวิตได้เลยค่ะ รูปแบบผลิตภัณฑ์ รูปแบบผลิตภัณฑ์ของหมาหวงในปัจจุบันนะคะ ยังไม่มีการนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นสารสกัดบริสุทธิ์มาใช้ค่ะ เนื่องจากอีฟีดรีนนะคะ จัดเป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทประเภทที่สองค่ะ ตามประมวลกฎหมายยาเสพติด ซึ่งไม่สามารถจำหน่ายได้ในร้านขายยาค่ะ ปัจจุบันนะคะ ไม่มีทะเบียนวัตถุตำรับที่มีอีฟีดรีนเป็นส่วนผสม แต่มีการจำหน่ายผงยาอีฟีดรีนแก่สถานพยาบาล โดยคณะกรรมการอาหารและยาค่ะ จากการศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติม และได้มีการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับหมาหวง พบว่าสมุนไพรหมาหวงถือได้ว่าเป็นสมุนไพรที่มีคุณอนันต์ แต่ก็มีโทษมหันต์ ฉะนั้นการใช้สมุนไพรอย่างถูกต้องถูกวิธีก็จะได้ประโยชน์ แต่ถ้าใช้ผิดวิธีก็อาจจะเกิดโทษได้เช่นกันค่ะ การใช้หมาหวงอย่างปลอดภัย ควรใช้ในรูปแบบสมุนไพรของหมาหวง และควรใช้ร่วมกับสมุนไพรอื่นๆในรูปแบบตำรับยา เพราะสมุนไพรชนิดอื่นๆจะช่วยลดความเป็นพิษของหมาหวงลง และไม่ควรใช้ติดต่อกันเป็นเวลานานเกินกว่า หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ค่ะ โดยที่หมาห่วงนะคะ ห้ามใช้ในผู้ป่วยที่มีร่างกายอ่อนแอ หรือผู้ป่วยที่มีเลือดออกจากจมูกได้ง่าย หญิงที่ตั้งครรภ์หรือมารดาให้นมบุตร ผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจ ผู้ป่วยที่มีโรคความดันโลหิตสูง ไทรอยด์ทำงานมากกว่าปกติ ลมชัก เบาหวาน ต้อหิน หรือมีความผิดปกติของจิตและประสาทค่ะ และยังมีข้อห้ามใช้กับยาหรือสมุนไพรที่มีฤทธิ์เสริม เช่น การใช้ร่วมกับชาหรือกาแฟ หรือคาเฟอีน หรือกลุ่มยา โมโนเอมีนออกซิเดสอินฮิบิเตอร์ หรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร หรือยาสามัญประจำบ้านที่มีส่วนประกอบของสารอีฟีดีน สารซูโดอีฟีดีน หรือสารเฟนิโปรปาโนลามีนค่ะ ขอขอบพระคุณ รองศาสตราจารย์เภสัชกรชาญชัย สาดแสงจันทร์ ที่ช่วยดูแลและให้คำปรึกษาในครั้งนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่สนใจสมุนไพรจีนอย่างหมาห่วงของเรา ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าใครมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ